บนฐานหนึ่งฐานจบ
เอาฐานที่สองนะครับ เอาฐานที่สองก่อนเลยนะครับท่านอาจารย์ครับ number สามห้าครับผม ค่ายมะลิขาว คุณ Taweesub ชมชื่น
จะจุดบั้งไฟฐานที่สองหมายเลขสามห้าเป็นบั้งไฟแสนของคุณ Taweesub ชมชื่น มอบให้มณีขาวสร้างสรรค์ สามสองหนึ่งไป
ว่าภาษาอังกฤษนะ
ดอกมะลิขาว
โกเนี่ยอาจารย์ครับว่าโกเนี่ยครับ
เอาทางนั้น เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะเป็นฐานที่หนึ่งนะครับ
ฐานที่สองนะครับ number สามห้านะครับ
แก่ไหมแก่ไหม แก่ไหม
โอ้แก้มือนะครับแก้มือ สาม สองหนึ่งไป ดอกมะลิขาว
มิดอิงติ้ง
โก้
มิดแล้วมิดแล้ว
ไปกันเนี่ย
บ่ไปแล้วครับยกยกต้มขึ้นเลยต้มแดงเหลี่ยมเหลี่ยม ต้อนะครับ ที่เป็นจำนวนบ้องไฟ ทางศรีสะเกษเขาเขาว่าต้อนะครับมันมีน้ำต่อน้ำนะครับ แก้ไขต้อ
แก้ไขหรือยังครับฐานที่สองอ่ะ
แก้ไข แก้ไขด้วยนะครับแบตเตอรี่ก็ไปยืมมันเทพนมก็ได้เด้อเทพนมมัน
เอาเลยจุด
อันที่สอง สามสองหนึ่งไป
โอ้ยเหลี่ยมเอ้ยมาดีขาว
เอาเอาพอถอดออกเอาหาที่สามสองหนึ่งไป เดี๋ยว
ว้าย
เอาไป เอาไปเอามาบ่ได้บอกยากเว้ยเสียบังไปขึ้นกันหรอวะ
เป็นไหนเป็นไหน
โอ้ โอ้ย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  สีสันอำเภอพนมไพรก็จะปรบมือหน่อย เออ พระคุณเจ้าขึ้นใจแข็งแต่บ่ตีขี้เลย บ่ไม่ยังดอกเพิ่นคือแง่ไปบ่ได้คือกัน
ท่าน หัวหน้าบุญเพ่งเด้อท่านกันวันบอกว่า บอกไฟผมอยู่ใสพะนะ จัดให้เพิ่นแน่ ท่านกำนัน ท่านกำนันปานทองบอกว่า ว่าท่านเห็นบังไฟอยู่นะไอเอาเขาไม่ก่อยดีใจได้พะนะ
ขอข้อมูลฐานหนึ่งฐานสี่ นะครับ
ฐานที่หนึ่ง number แปดสิบสาม number แปดสิบสามเอาข้อมูลไปก่อนนะครับฐานที่หนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เป็นบั้งไฟแสนแล้วค่ายเทพเวลา ผู้นำเข้าถวายองค์พระมหาธาตุระดาวัน สัมสีโลสัมสีโรด สิงห์สีโรด ตัวน้อยครับอิลี ฐานที่ห้า ขออนุญาตแก้ตัวครับท่านอาจารย์